ศึกเดือดเพื่อท็อป 4 สเปอร์ฟอร์มแรง เปิดบ้านรับแมนยูของอโมริมที่กำลังลุ้นกลับสู่เส้นทาง เกมนี้ใครจะขึ้นที่ 4 ใครจะโดนทิ้งห่าง ไปครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง สวัสดีครับ แฟนลูกหนังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนยูสไตล์สัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกกำลังจะระเบิดความมันด้วยบิ๊กแมตช์ที่มีเดิมพันสูงลิ่ว ท็อตแนมฮอตสเปอร์เตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่อาจตัดสินว่าใครจะได้ก้าวขึ้นไปยืนหยัดในอันดับท็อป 4 ก่อนเบรกทีมชาติ นี่ไม่ใช่แค่เกมรีแมตช์นัดชิงยูเอฟ่ายูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่เป็นสงครามศักดิ์ศรีของสองทีม ไปครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของเกมนี้ให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ทั้งสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็วนเวียนอยู่แถวครึ่งล่างของตาราง แต่การปรับจูนครั้งใหญ่ในลอนดอนเหนือ ภายใต้การนำของโทมัสแฟรงค์และการฟื้นคืนชีพของปีศาจแดงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดภายใต้รูเบนอโมริมทำให้สถานการณ์พลิกผัน ได้ในฤดูกาลนี้ แม้ว่าทั้งสองทีมจะยังมีผลงานที่ไม่คงเส้นคงวาก็ตาม ตอนนี้ทั้งสองทีมมี 17 คะแนนเท่ากัน สเปอร์รั้งอันดับ 6 ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามมาติดๆในอันดับ 8 โดยมีเพียงผลต่างประตูได้เสียเท่านั้น ที่แยกพวกเขาออกจากกัน หากใครคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ พวกเขามีโอกาสสูง ที่จะทะยานขึ้นสู่อันดับ 2 ของตารางอย่างน้อยก็ชั่วคราว นี่คือเกมที่ห้ามแพ้โดยเด็ดขาดสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ปัญหาที่แก้ไม่ตกคือ ฟอร์มในบ้าน นโยบายชนะนอกบ้าน แพ้ในบ้าน ยังคงหลอกหลอนพวกเขา การพ่ายแพ้คาบ้าน 0-1 ให้กับเชลซีทำให้เสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้น การเล่นแบบพยายามบิวอัพจากแนวรับอย่างไร้เดียงสา จนถูกฉกบอลและลงโทษแบบเจ็บแสบ และเกมรุกที่ฝืดเคือง เมื่อกองหน้าตัวใหม่อย่างรันดันโคโลมูอานีอย่างสร้างความประทับใจไม่ได้ทำให้แฟนบอลเริ่มให้สบอารมณ์ และส่งเสียงโห่ไล่ โทมัสแฟรงค์ต้องเจอกับแรงกดดันอย่างหนัก แต่อะไรก็ตามพวกเขาก็ระบายความคับแค้นใจด้วยการถล่มโคเปนเฮเกน 4-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกนำโดยประตูสุดเหลือเชื่อของเซนเตอร์แบ็กอย่างมิกกี้ฟานเดอร์เวน นั่นคือประกายไฟที่พวกเขาต้องการ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะพลาดชัยชนะนัดที่ 4 ติดต่อกัน ในการพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่กว่าที่พวกเขาเก็บ1แต้ม ก็แทบจะรากเลือด หลังจากการยิงประตูตีเสมอของอามัดดิยาโล แต่มันแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณที่เริ่มกลับมา ลูกทีมของรูเบนอโมริมกำลังเล่นด้วยอัตลักษณ์ทางแท็กติกที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เหลือเพียงแค่การรักษาความคงเส้นคงวาเท่านั้น ในเกมนี้จะมีศึกดวลเดือดที่น่าจับตามอง 3 คู่ที่อาจเป็นตัวตัดสินผลการแข่งขัน คู่แรก มิกกี้ฟานเดเวน กองหลังสเปอร์ปะทะเบนจามินเซสโก กองหน้าแมนยู ฟานเดอเวน แม้จะซัด2ประตูในเกมก่อนหน้านี้ แต่เกมกับเชลซี เขาถูกตำหนิเรื่องการเสียบอล และแสดงความไม่พอใจผู้จัดการทีม นี่คือโอกาสที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเอง กับกองหน้าคนสำคัญของคู่แข่ง อย่างเบนจามินเซสโก กองหน้าชาวสโลวีเนียที่เพิ่งถูกวิจารณ์อย่างหนักจากแกรี่เนวิล ต้องเผชิญหน้ากับหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่เร็วที่สุดในลีก นี่คือการทดสอบครั้งสำคัญ ที่เขาต้องใช้ความแข็งแกร่ง และเทคนิคเพื่อเรียกศรัทธากลับมา คู่ที่ 2 เจสเปนส์แนวรับ สเปอร์ปะทะอามัด ดิยาโล แนวรุกแมนยู เจสเปนส์แบ็กซ้ายชั่วคราวฟอร์มดีจากไก่เดือยทอง แนวรับรายนี้มีจุดอ่อนที่ความหงุดหงิดต่อเพื่อนร่วมทีม มันเริ่มส่งผลกระทบต่อฟอร์มของเจ้าตัว ความผิดพลาดในเกมรับของเขา จะเป็นจุดที่อามัดพร้อมโจมตี ส่วนทางด้านอามัด วิงแบ็กปีศาจแดงที่แม้จะมีจุดอ่อนในเกมรับ แต่ก็เพิ่งยิงประตูตีเสมอเขาจะใช้ความเร็วและเทคนิคจู่โจมพื้นที่ด้านข้างของสเปอร์ การดวลกันระหว่างคนที่มีความผิดพลาดในเกมรับ กับคนที่มีฟอร์มเกมรุกที่โดดเด่น จะเป็นอีกจุดที่น่าตื่นเต้น ไม่น้อยในเกมนี้ และสุดท้าย คู่หลังสุด โมฮัมเหม็ดคูดุส ปีกตัวจี๊ด สเปอร์ปะทะดิโอโกดาลอตแนวรับปีศาจแดง คูดุส ปีกจอมพลิ้มที่ฟอร์มยังไม่ต่อเนื่อง แต่ศักยภาพของเขาสามารถสร้างความปั่นป่วนได้เสมอ เขาจะพยายามเล่นงานดาลอตในตำแหน่งปีกซ้าย วิงแบ็กโปรตุเกสที่เกมรับถือว่าโอเค แต่เกมรุกยังไม่สร้างสรรค์มากนัก เขาต้องมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้น เพื่อช่วยให้ทีมได้ชัยชนะ แต่จะต้านทานความเร็วคูดุสได้หรือไม่ เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว ไปที่ข่าวล่าสุดของทีม และรายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์ของทั้งสองทีม ฝั่งสเปอร์มีปัญหาบาดเจ็บของคูดุส สเปนส์ และเบิร์กวาน ที่ต้องรอเช็คฟิต รวมถึงโซลานเก้และบิซูมาที่ยังบาดเจ็บอยู่ แต่การกลับมาของชาบี้ซิมมอน และคริสเตียนโรเมโร รวมถึงการที่ริชาลิสันอาจลงแทนโคโลมูอานี ในตำแหน่งหมายเลข 9 จะทำให้เกมรุกของแฟรงค์มีความดุดันขึ้น คาดการณ์ว่าสเปอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 มีวิคาริโอ ปอโร โรเมโร ฟานเดอเวน สเปนส์ เปาลินยา เบนตังกู คูดูส ไซมอน จอห์นสัน และริชาลิสัน ส่วนแมนยูได้ข่าวดีเมื่อลิซานโดร มาติเนส กลับมาซ้อมแล้ว แต่รูเบน อโมริมน่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมที่กำลังลงตัว โดยมีเซนต์ลัมเมนส์เป็นมือหนึ่ง และแผงหลัง 3 คนที่แข็งแกร่งอย่าง โยโร เดอลิก และชอ ในขณะที่แนวรุกต้องการเวลาในการสร้างความเข้าใจร่วมกันมากขึ้น รูเบน อโมริมน่าจะใช้ระบบ 3-4-3 โดยมีลัมเมนส์ โยโร เดอลิก ชอ อามัด เฟอร์นันเดส คาเซมิโร ดาลอต เอ็มเบโม กุนย่าและเซสโก เอาละมาถึงบทวิเคราะห์โอกาส และคำทำนายสกอร์ในความคิดของผม หากดูจากสถิติ 5 นัดล่าสุดที่เจอกัน สเปอร์ทำได้ดีกว่ามากโดยชนะ 4 เสมอ 1 และแมนยูไนเต็ดยังไม่เคยเอาชนะได้เลย อย่างไรก็ตามสถิติมีไว้ทำลาย ปีศาจแดงกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังฮึกเหิม และมีสมดุลที่ดีขึ้น ขณะที่สเปอร์ต้องการชัยชนะในบ้าน เพื่อสร้างความมั่นใจก่อนนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ที่กำลังจะมาถึง ทั้งสองทีม ไม่ต้องการแพ้เกมนี้อย่างแน่นอน เพราะผลการแข่งขันจะถูกพูดถึงไปอีก 2 สัปดาห์ในช่วงเบรกทีมชาติ คาดว่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันอย่างดุเดือด มีจังหวะเข้าทำที่อันตรายทั้งสองฝั่ง แต่ด้วยแรงกดดันที่ต้องการชัยชนะในบ้านของสเปอร์ และพลังในการพลิกเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้ผลการแข่งขันอาจจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มที่เป็นธรรมที่สุด ผมให้ทางด้านท็อตแนมเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สกอร์ 2-2 ครับ ก่อนจากกัน มาร่วมตอบคำถาม และแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยครับ คุณคิดว่าใครจะเป็นคีย์แมนที่จะตัดสินเกมนี้ ระหว่างฟานเดอร์เวนและอามัดดิยาโล ท็อตแนมจะแก้ปัญหาฟอร์มในบ้านได้หรือไม่ และคุณคิดว่าเกมนี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ คอมเมนต์สกอร์ที่เพื่อนๆคาดกันเอาไว้ใต้คลิปนี้มากันเลยครับ สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสมัครสมาชิก เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารฟุตบอลพรีเมียร์ลีก และอัปเดตข่าวของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกวันแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ